จะให้ตาบอดก่อนหรือไงถึงจะรักษา หมอที่นี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ สวัสดีค่ะ อยู่กับส้มสมศรีสะใภ้ UK ค่ะเพื่อนๆวันนี้มาอัปเดต เรื่องตาแดงนะคะเพื่อนๆค่ะเรื่องตาแดงค่ะ ไม่หายสักทีนะคะ เป็นข้างซ้าย มาอาทิตย์นี้ย้ายมาเป็นข้างขวา และรู้สึกว่าข้างขวาเริ่มจะเป็นแรงกว่าข้างซ้าย <coughs> ก็หาสาเหตุไม่ได้นะคะว่าเป็นอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะไปซื้อยาหยอดตามาหยอด หยอดได้2วันนะคะเพื่อนๆรู้สึกว่าแพ้ยาหยอดตาด้วยค่ะ พอเราหยอดไปเรารู้สึกเลยว่าตาเราแดงมากกว่าเดิมค่ะ ก็เลยหยุดใช้นะคะ พอหยุดใช้วันที่3ก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้น เหมือนว่าเริ่มหายแล้วทำให้เราใจชุ่มอ่ะเริ่มจะหาย พอข้างซ้ายเริ่มจะหายย้ายมาเป็นข้างขวานะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ นี่ประมาณ จะ4อาทิตย์แล้วนะคะที่เป็นตาแดงมา ตื่นเช้ามาจะคันยิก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 นะคะเพื่อนๆค่ะถ้าเราได้เอามือไปลูบๆก็ทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลาย แต่ถ้าเราไม่เอา เวลาเขาคันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่เกาหรือว่าเราไม่ขยับตา เราก็จะรู้สึกว่าระคายเคือง แต่ถ้าเราได้ไป เหมือนแบบว่า ไปเกาเขาไปขยับอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกผ่อนคลายนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะ แม่สมศรีก็หาสาเหตุไม่ได้นะคะ ว่าทำไมแม่สมศรีถึงเป็นตาแดง แล้วก็เหมือนจะมีเส้นๆอยู่ข้างในนะคะ เมื่อวานไป <laughs> มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เมื่อวานไปนัดหมอเนาะไปหาหมอค่ะ ไปบอกหมอ หมอก็ถามว่าเป็นอะไรมา มานัดเวลาหาหมอนะคะเพื่อนๆนัดไปหาหมอวันจันทร์นะคะ เมื่อวานนี้ หมอให้เวลาอีกทีนะคะ จะกลับมาหาหมออีกที หมอให้เวลามาวันศุกร์ค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่เข้าใจหมอที่นี่เลย จะให้ฉันตาบอดก่อนหรือไง ถึงจะรักษานะคะเพื่อนๆค่ะ หมอก็ถามว่าเป็นอะไรมา เป็นอะไรมา มีอาการอะไรแบบไหน แล้วก็อธิบายให้หมอฟังนะคะ หมอบอกว่าโอเค เดี๋ยววันศุกร์ฉันจะโทรมาถามเหมือนเขาเห็นเรา มีอาการไม่มาก แค่ภายนอกอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ หมอเขาถึงบอกว่าโอเค เดี๋ยววันศุกร์ฉันจะโทรมาหาคุณนะ เราก็เลยงงเอาจะโทรมาหาทำไม จะโทรมาถามอาการเราก่อนค่ะ เราก็เลยอธิบายให้หมอฟังว่า ฉันทำงานนะคะ ฉันเลิกเที่ยงครึ่งนะคะ ถ้าคุณโทรมาบางทีฉันอาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์นะคะ โอเค หมอก็บอกว่า11 โมงถึงบ่ายโมงนะ คุณต้องรอรับโทรศัพท์หมอนะอ้าว เราก็ต้องรอไปใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะหมอที่นี่เป็นแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่า คุณหมอบอกว่าเดี๋ยว 11 โมงระหว่าง 11 โมงถึงบ่ายโมงหมอจะโทรมาถามอาการก่อนหมอถึงจะให้เราไปหาหมออีกทีเพื่อนๆดูสิคะหมอที่นี่เป็นแบบนี้ค่ะเราก็งงเราก็คิดในใจจะให้ฉันตาบอดก่อนหรือเปล่าคะถึงจะรักษา เราก็มาพูดให้พ่อใหญ่ฟังฉันจะทำยังไงดีเพราะว่าที่ทำงานเวลาไปทำงานเขาไม่ให้ใช้โทรศัพท์นะคะเพราะว่าแม่สมศรีทำงานกับเด็กเนาะเราก็จะเอาโทรศัพท์ไว้ที่ในออฟฟิศ เราไม่ได้เอาโทรศัพท์ เข้าไปในที่ทำงานด้วย เราก็ คิดแล้วคราวนี้จะทำยังไงจะเอาโทรศัพท์ไว้บ้าน ให้พ่อใหญ่เป็นคนรับสายให้หรือว่าจะเอาไปเองแล้วก็ไปบอกที่ทำงานไปบอกผู้จัดการว่าเวลาเท่านี้ฉันต้องถือโทรศัพท์นะเพราะว่าเดี๋ยวหมอจะโทรมาถามอาการเขาถึงจะให้เวลา พอเขาโทรมาถามอาการ ถ้าเราหายแล้วก็ดีไปนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าวันศุกร์ถ้าเราหายแล้ว ถ้าสมมุติว่าแม่สมศรีหายจากการเป็นอาการตาแดงแล้วหมอก็จะไม่ให้เราไปหาหมอนะคะหมอที่นี่เป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะมาเล่าสู่กันฟังถ้าเราไม่มีเคสที่แบบว่า เลือดตกยางออกจริงๆเขาไม่รักษาให้เรานะคะที่นี่ถึงจะรักษาฟรีนะคะแต่ว่า ถ้าเราไม่เคสอันตรายจริงๆไม่เลือดตกยางออกไม่จะเป็นจะตายจริงๆหมอที่นี่ไม่รักษาเลยค่ะนี่ค่ะแม่สมศรีก็มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าการที่เราจะไปหาหมอที่อังกฤษ <laughs> การที่เราจะไปนัดเวลาหมอก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเพื่อนๆค่ะไปแล้วก็ใช่ว่าเขาจะรักษาเรานะคะนี่นะคะตอนนี้ก็มาเตรียมเช้านี้ก็เตรียมตัวไปทำงานเหมือนเดิมนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะเพื่อนๆค่ะถึงจะกลับไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆช้าหน่อยแต่กลับไปชัวร์ค่ะรอสักหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะมาอัปเดตอาการตาแดงนะคะเพื่อนๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เกิดจากอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่าเอ่ยตอนนี้ข้างซ้ายนะคะ ข้างซ้ายเริ่มทุเลาลงย้ายมาเป็นข้างขวาแล้วพอตื่นเช้ามาก็จะคันๆนะคะคันยิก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 แค่เราเอามือไปขยับขยับเขาอย่างนี้ เราก็รู้สึกว่าอ่ะผ่อนคลายนะคะแต่ถ้าเราไม่เอามือไปขยับหรือว่าไม่เอามือไปขยี้แบบนี้ เราจะรู้สึกว่าเราคันมากมันทำให้เราแบบหงุดหงิดนะคะเพื่อนๆค่ะเราต้อง แม่สมศรีก็พยายามจะไม่ ไปขยี้หรือว่าไม่ไปเกาไม่ไปอะไรเขาแต่บางทีเราทำไม่ได้นะคะเพราะว่าเราละคายเคืองมากเลยค่ะเพื่อนๆท่านใดรู้หรือเปล่าคะว่า อาการแบบนี้ที่แม่สมศรีเป็นอยู่แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะก็พยายามรักษาซื้อน้ำยาล้างตามาซื้อยาหยอดตามาแต่ก็ไม่หายแต่คราวนี้ก็นัดหมอนี่แหละค่ะมาเล่าสู่กันฟังคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแม่สมศรีต้องขอตัวแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ